ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ มาพบกับเอ่อ Tds กันอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็หลังจากที่เมื่อวานนะฮะเน็ต เอ ไอ เอส มันบูดนะฮะ ก็เลยเออไม่ได้ลงคลิปเลยนะ เพราะว่าเตรียมคอนเทนต์ไม่ทันนะ โอเคเดี๋ยวปิดเสียงเพลงนิดหน่อยนะ ซึ่งวันนี้นะฮะเน็ต เอ ไอ เอส มันก็ยังบูดอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ก็เลยเออใช้เน็ตค่ายอื่นไปก่อนนะฮะ ก็เลยมาอัดคลิปกันนะฮะ ก็เมื่อคืนนะผมก็ไปฟาร์มอีเวนต์ของเขามานะฮะ ก็คืออีเวนต์ Philips X Tds นั่นเองนะฮะ ก็ผมก็ฟาร์มมาจนตอนนี้ผมมี สามพันสองร้อย เออที่โกนหนวดเรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งก็ปลดล็อกตัวสุดท้ายมาได้แล้วก็คือ Mechanic Engineer นั่นเองนะฮะ ซึ่งเป็นสกินที่แพงที่สุดแล้วในอีเวนต์นี้นะฮะ วันนี้เราจะมารีวิวเขาแยกกันนะฮะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมารีวิวแบบรวมทุกตัวกันเลยนะฮะ ประมาณนี้ โอเคฮะ ก็ก็ใส่สกินมาเรียบร้อยแล้วนะ เป็นสกินของ Engineer อันนี้นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปเล่นในเกมจริงให้ดูกันเลยนะฮะ แล้วมาดูกันว่าหน้าตาของเขาจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับสกิน Engineer อันนี้นะฮะ โอเคนะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นในด่านเออ Sim City นะฮะ ก็เป็นด่านที่น่าจะค่อนข้างรีวิวดีนะ เพราะว่าด่านมันไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะฮะ ซึ่งสกินนี้ผมก็ฟาร์มมาค่อนข้างนานพอสมควรเลยนะ ก็เมื่อวานก็แบบฟาร์มทั้งวันเลยนะ ตั้งแต่เช้ายันเลยยันมืดเลยนะฮะ ซึ่งผมควรจะทำคลิปนี้ไปตั้งแต่เมื่อวานแหละ ถ้าเกิดเออมันไม่เจอเน็ตบูดก่อนนะ ก็เข้ามาสู่ในเกมกันแล้วนะฮะ ซึ่งในช่วงเริ่มต้นนะผมจะทำการเออทำฟาร์มอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะ เพราะว่ามันต้องใช้เงินเยอะนะสำหรับตัวของ Engineer เนี่ยมันแพงนะฮะ ตัวของมันเนี่ย โอเคก็ขอใช้เวลาฟาร์มสักครู่หนึ่งนะฮะ ก็เร่งภาพไปเลย โอ้ my god นี่มัน อาร์ เอ็น จี เลยวะเนี่ย ดูดูนะท่านผู้ชมเออเราเจอเอ่อ number boss นะฮะประมาณเออสี่ตัวเออเดินติดๆกันนะฮะ ก็ได้เวลาเออ <laughs> อัพตัวสู้แล้ว โอเคฮะก็ โอเค เราก็ยังรอดได้นะ เพราะว่า Golden Scout มันค่อนข้างดีนะ ก็เป็นเออตัวจากสกินทองของที่สี่ของผมเองนะฮะ <laughs> เกือบละ โอเคฮะ ตอนนี้ผมก็ทำแนวป้องกันมาพอสมควรแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็จะเวฟสามสิบแล้วนะฮะ แล้วก็ฟาร์มตัน Excel สองตัว Golden Scout อีกประมาณเออกองหนึ่งนะฮะ ก็มาเริ่มทำการรีวิวเอาสกินของ Engineer กันเลยดีกว่านะ ก่อนที่ตามันจะจบนะฮะ โอเค ผมจะไปรีวิวตรงไกลๆแล้วกันนะ เพราะว่าจะได้ไม่มีเอฟเฟกต์ของ ดี เจ มาบังนะฮะ โอเค ก็มาเริ่มวางกันเลยนะสำหรับ Engineer นะฮะ เปิดกราฟิกนิดหน่อยนะฮะ เปิดกราฟิกสักเออสามก็พอนะฮะ โอเค วางมาฮะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ Engineer Level ศูนย์นะฮะสำหรับ skin Mechanic Engineer นะเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะซึ่งก็เป็นเออลุงอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะนี่ดูรอบๆของเขานะก็ถือว่าค่อนข้างสวยเลยเนี่ยสำหรับ skin ของเขานะโอเคฮะไปต่อกันที่เลเวลหนึ่งกันดีกว่านะ กดอัพมาเลเวลหนึ่งนะฮะจะเพิ่มถุงมือสีเหลืองนะฮะมาตรงมือแบบนี้นะฮะแล้วก็ต่อไปฮะเลเวลสอง เลเวลสองฮะจะเพิ่มแว่นตานะฮะแล้วก็จะเพิ่มกระเป๋าข้างหลังมาแบบนี้เป็นวิทยุนะฮะแล้วก็มีเรดาร์สักอย่างอยู่ข้างบนหัววิทยุแบบนี้ด้วยนะฮะก็ถือว่าค่อนข้างเท่เลยนะก็ต่อไปฮะมาดูกันที่เลเวลสามมาดีกว่านะอัพเลเวลสามมานะฮะเลเวลสามรู้สึกว่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะดูจะเหมือนเดิมมากเลยนะโอเคไปต่อที่เลเวลสี่กันนะฮะเลเวลสี่อัพมาก็จะมีเออเป็นที่จับอะไรสักอย่างนะฮะเพิ่มมาตรงเออปืนเขานะสักอย่างหนึ่งนะฮะน่าจะเป็นสายสักอย่างก็ จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับรอบๆของเขาในเลเวลสี่นะฮะโอเคไปต่อที่เลเวลห้ากันเลยนะฮะเลเวลห้าฮะอัพมาก็จะใส่หมวกเอ่อ engineer แบบนี้นะเป็นหมวกวิศวกรนะนี่ฮะรอบๆก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะโอเคแล้วก็ต่อไปฮะมาดูกันที่เลเวลตันกันเลยนะฮะก็คือเลเวลหกนะฮะอัพมาฮะโอเคเลเวลหกจะทำการเปลี่ยนปลอกแขนนะฮะเป็น เป็นปลอกแขนข้างหนึ่งมันจะเป็นเหมือนปลอกแขนหุ่นยนต์แบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะเป็นแบบปลอกแขนสีแดงอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ตรงปากกระบอกปืนนะฮะมันก็จะมี แฉกออกมาสองแฉกแบบนี้นะรอบๆนะฮะแล้วก็มีเออ scope เหรอเป็นสีเหลืองสามจุดนะฮะแล้วก็มีผ้าพันแผลตรงแขนเขาด้วยนะโอเคก็เป็นไม้สับ engineer level หกของเขานะเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็ถือว่าค่อนข้างเท่นะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเรียงให้ดูกันฮะว่าแต่ละเลเวลหน้าตาเป็นยังไงกันนะโอเคฮะมันวางได้แค่หก engineer นะผมก็จะวางได้เพียงแค่เลเวลหนึ่งนะฮะว่าไม่สามารถอยู่ว่าวางเออเลเวลศูนย์ได้นะโอเคก็มาดูแต่ละเลเวลกันเลยนะฮะอันนี้เป็นเลเวลหนึ่งนะฮะก็จะเป็นแขนเสื้อสีแดงแบบนี้แล้วก็มีถุงมือนะฮะแล้วก็รอบๆหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยแล้วก็แล้วก็เลเวลสองฮะก็จะ ใส่แว่นแล้วก็มีวิทยุข้างหลังมานะ แล้วก็รอบๆก็จะคล้ายๆเดิมนะฮะแล้วก็ต่อไปเลเวลสามนะฮะเลเวลสามก็จะ ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะสำหรับเลเวลสามก็จะคล้ายๆเดิมเลยนะส่วนเลเวลสี่นะฮะก็จะเพิ่มสายอะไรมาตรงปืนนะเนี่ยคุณจะเห็นได้ว่าข้างๆมันจะมีสายสักอย่างหนึ่งตัวปืนแบบนี้นะซึ่งเลเวลที่แล้วเนี่ยมันจะไม่มีนะมันจะเป็นปืนเฉยๆนะเป็นประมาณนี้แล้วก็ต่อไปฮะอันนี้คือเลเวลห้านะฮะก็เลเวลห้าก็จะใส่หมวก engineer มานะฮะแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะรอบๆของเขานะแล้วก็ต่อไปฮะเลเวลสุดท้ายก็คือเลเวลหกนะฮะก็จะมีผ้าพันแขนมาตรงนี้ด้วยนะแล้วก็ จะมีถุงมือตามปกตินะแล้วก็จะ มือข้างซ้ายของเขานะฮะมันจะเป็นมือเหล็กอะไรประมาณนี้นะฮะฮะก็เป็นไม้สับทั้งหกเลเวลของ engineer เขานะเดี๋ยวผมจะลองไปวางจริงให้ดูกันนะฮะซึ่ง หน้าตาของป้อมปืนเขาจะเหมือนเดิมเลยนะเนี่ยก็ อัพมานะฮะเนี่ยรอเขาตีนะเนี่ยเขาเริ่มตีแล้วเนี่ยหน้าตาการสร้างป้อมปืนก็จะเป็นป้อมปืนแบบเดิมนะฮะก็จะเปลี่ยนเพียงแค่หน้าตา skin เฉยๆนะปืนอันเดิมอยู่แล้วก็ไม่มีหมี teddy เกาะนะ <laughs> จะเป็นเป็นประมาณนี้เลยนะซึ่งเออ Excel ผมค่อนข้างน้อยมากฮะมันก็เลยเออบอสค่อนข้างจะรับ damage น้อยนะเนี่ย หน้าตาก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับเออ sentry นะฮะ โอเค sentry ยิงต่อไปเลย แล้วก็เรียบร้อยฮะ จี จี บอสตาย <laughs> ประมาณนี้เลยนะสำหรับ engineer เขานะถ้าเกิดดูแบบว่ารอบๆนะมันจะมี ยู ไอ ชนะมาขวางนิดหน่อยนะแต่ว่ารอบๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะเนี่ยหน้าตาในทั้งหมดหกเลเวลของเขานะเนี่ยก็จะมีการเพิ่มหมวกเพิ่มปลอกแขนอะไรประมาณนี้นะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็เพิ่มลายที่ปืนมานี่ฮะดูข้างหลังเขาก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยมีวิทยุตั้งแต่เลเวลสองขึ้นไปนะ แล้วก็ลากยาวมาเป็นเลเวลหกเลยนะฮะประมาณนี้สำหรับคลิปรีวิว skin ในวันนี้นะฮะโอเคแล้วก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์เพิ่มในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายฮะ